ครับก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ก็มาพบพ้อกันอีกคลิปหนึ่งนะครับเนาะกับ ช่องดั้มน้อยรถไถซิ่ง channel ก็ คือเก่าล่ะครับพี่น้อง คลิปนี้ก็พามาเบิ่งมาเบิ่งอ้อยคือเก่าล่ะครับ ว่ามันเป็นจังใดอ้อยฝนตกเร่งหลายน้ำมันก็ ท่วมครับ เฮ็ดให้อ้อยเฮาโคลนเฮ็ดให้อ้อยเฮาล้มเนาะ ครับ ก็ ขอบบุญขอบคุณเนาะพี่น้อง สำหรับ พี่น้องท่านใดที่กดติดตามให้กด คอมเมนต์ให้ผมเนาะผมก็ได้ตอบคอมเมนต์แล้วล่ะ ผมก็บ่ค่อยมีเวลาเท่าใดครับ เลิกจากงานมาก็ บ่ค่อยได้เบิ่งบ่ค่อยได้อัปเดต ปานใด ก็ขอโทษขออภัยไปณที่นี้นะครับเนาะ ครับอ้อยพี่น้องเป็นจังไดเนาะ เป็นคืออ้อยผมบ่ นะครับมันล่มปองงเป็นแหง่งจังซี่แหละ เพราะว่าฝนมันตกซุมื้อครับ ตกคักตกแน่ตกบ่หยุดบ่หย่อนเวลาบ่ตกมันก็บ่ตกเลยครับ เวลามันตกมันก็ตกเอาซะจน เฮ็ดหยังก็บ่ได้ ก็ได้แก่มาตัดหญ้า นำ ถนนหนทาง อยู่กลางไร่นี่แหละครับ ก็พาพี่น้องมาเบิ่ง มาอัปเดตอีกรอบหนึง สำหรับแปลงนี้นี่เป็นอ้อยต่อสามครับ อ้อยต่อที่สาม ใส่ปุ๋ยไป เที่ยเดียวครับ ฝังปุ๋ยไปเที่ยเดียวตั้งแต่ที่แรกๆอยู่แล้วครับ ฝั่งนี้คือกันครับ ฝั่งนี้นี่พี่น้องครับ ตอนผมปลูกที่แรกนี่ อ้อยแปลงนี่นะครับ ผมปลูกที่แรก ผมวางน้ำหยดครับพี่น้อง วางน้ำหยด ปีแรกเลย ได้ดีครับพี่น้องครับก็ถือว่าตอบโจทย์อยู่สำหรับน้ำหยดครับ แต่ว่าปีนี้บ่แม่นดอกครับบ่แม่นน้ำหยดปีนี้ปล่อยธรรมชาติก็ สูบน้ำจากคลองขึ้นมาใส่คือปกติแหล้วครับเพราะว่ามันลงทุนหลายครับน้ำหยดเนาะ มันก็ ปีนี้มัน มันมันแรงครับมันแรงแต่ต้นปีเลยมันก็เลยเฮ็ดให้อ้อยเฮามัน ชะงักหลาย ปกติอ้อยแปลงนี้นี่มันสิสูงยาวครับ สูงยาวเลยล่ะ เบิ่งปีนี้ครับเบิ่งกะลองกะแลงอยู่ หม่องที่มัน กะลองกะแลงหม่องหัวไห้นี่บ่แม่นหยังเด้ครับพี่น้อง <laughs> ตอน ตอนผมตัดเนาะ บัดนี้ผมก็ เอา เอ่อ รถเทรลเลอร์มาจอดไว้บนถนนสิ แล้วก็รถคีบ คีบมา มา มายำอยู่แต่หม่องเดียวนะครับ คีบมาแต่ ทางในพุ่นก็ออกมา มายำ มายำอยู่หม่องนี้ แล้วปรากฏว่าตออ้อยมันตายครับพี่น้องเบิ่งมันตายในช่วงนี้ เกือบเกือบเครื่องงานก็ว่าได้ครับ ก็เสียหายอยู่ กับหญ้าก็เอาบ่อยู่หญ้าหญ้าเคี้ยหญ้านี่นะครับ ครับสำหรับข่าวๆเรื่องเงินตอกเงินตามอีหยังนี่ก็ต้องรอเบิ่งอีกเทื่อนึงครับ เพราะว่าเขาสิ อ่าชงเข้าครม.แล้วล่ะ ก็คิดว่าสิได้แน่นอนล่ะครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเนี่ยแต่ว่าสิได้ภายในเดือนนี้หรือว่าเดือนหน้า ผมก็ รอฟังข่าวๆจาก ทั้งเพจ YouTube ต่างๆที่เพิ่นลงให้เบิ่งแหล้วเนาะครับเนาะ ครับ โอ้ยแปลงนี้ก็ปุ๋ยบ่พอดอกครับใส่รอบเดียว ได้ส่ำนี้ผมก็ถือว่าโอเคอยู่ดอก ว่าปุ๋ยมันเบิด ลงทุนหลายครับพุ่น กับกาวาซิโลแล้วล่ะครับ แปลงฟังทั้งนี้ กับแปลงฟังทั้งนี้ครับ เดี๋ยวผมสิเว้าเรื่อง เอ่ออ้อยแปลงนี้เนาะที่ผมวางน้ำหยดเนาะ เปรียบเทียบใส่กันครับพี่น้อง แปลงฟังทั้งนี้กับแปลงฟังทั้งนี้ แปลงฟังทั้งนี้บ่ได้วางน้ำหยดครับ แปลงฟังทั้งนี้ได้วางน้ำหยดอันนี้ผมว่าหมายถึง ปีแรกที่ผมปลูก สองแปลงนี้เนาะ เพราะว่ามันปลูกพร้อมกัน ผมก็เลยลองเบิ่ง ฟังทั้งนี้มันหาไร่ครับ ฟังทั้งนี้หาไร่ ส่วนฟังทั้งนี้มันก็อยู่ประมาณสี่ไร่เกือบหาไร่คือกันแหละครับ เปรียบเทียบใส่กันเบิ่งแล้วครับ เอ่อ เว้าเรื่องไอ้แปลงที่ใส่น้ำหยดก่อนเนาะ ผมเฉลี่ยเบิ่งแล้วมันได้ แปดสิบแปดตันครับ แปลงหาไร่เนี่ย มันก็ ย่นย่อใส่กันมองตายมองงามมองงามใส่กันก็สิบ่ถึงหาไร่ดอกครับก็สิอยู่ประมาณ จากสี่ไร่กว่าๆสี่ไร่สองงานก็ว่าได้ ได้แปดสิบแปดตันก็เฉลี่ยกันครับเฉลี่ยเบิ่งแล้วก็สิได้สิบ กว่าตันอยู่ ต่อไร่เกือบเกือบ เกือบเกือบยี่สิบตัน ก็ถือว่าโอเคครับตอบโจทย์อยู่ตอบโจทย์อยู่ สำหรับน้ำหยดนะครับ เวลาแรงมาเราก็สูบน้ำใส่ง่ายสองมือก็จบจบเลย สูบสองมือก็แล้วเลย แต่ว่าแปลงนี้นี่ตัวธรรมชาติครับ ก็สิตกอยู่ราวๆประมาณ สิบห้าตันสิบสี่ตันครับ ก็ สูสีกันอยู่ดอกแต่ว่ามันสูน้ำหยดบ่ได้ยังว่าล่ะครับ ผู้ใด มีทุน มีฮ้อนเนาะ ไปวางน้ำหยด วางน้ำหยดแต่ดีครับ ถ้ามีทุนเนาะ มันก็ดี คือจังคำลำลือเพิ่นว่าละได้ลองมึงแล้วก็ได้รู้ได้รู้แล้วก็ ก็สิได้เป็นแนวทางให้เราเฮ็ดต่อไป ครับฝนก็กำลังสิมาอีกแล้วพี่น้องครับฝนน่ะ ตกบ่ายมาก็เริ่มมาแล้ว แต่ความจริงก็มาแต่ตอนเช้าพุ่นละครับ ครับพี่น้องเห็นต้นไม้ต้นนี้บ่เดี๋ยวผมสิขึ้นไปเบิ่ง ผมสิขึ้นไปถ่ายภาพมุมสูงให้เบิ่งผมขึ้นประจำแล้วครับต้นไม้ต้น ต้นมะค่าโมงครับ ผู้เฒ่าเพิ่นปลูกไว้ข้างให้มันใหญ่แล้วก็เลย บ่ตัดทิ้ง เอาไว้ขึ้นเบิ่งอ้อยเนาะครับเนาะ ก็เป็น ก็เฮาบ่ได้ หมุนเข้าไปเบิ่งมันบ่ไหวครับพี่น้อง ก็เบิ่งสภาพดูมันหมุนเข้าไปบ่ไหวแล้ว เดี๋ยวผมสิ ขึ้นไปถ่ายภาพมุมมุมสูงให้เบิ่งอีก นะครับเนาะ เดี๋ยวรอเบิ่งกันเดี๋ยวรอเบิ่ง ครับพี่น้องตอนนี้ก็ขึ้นมาอยู่ อ่าถึงต้นไม้แล้วครับ ก็พาพี่น้องมาเบิ่งภาพมุมสูงนะครับเนาะว่า ว่าอ้อยมันเป็นยังไง ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับความสูง ของอ้อยปีนี้ก็ ขนาดแปลงนี้ใส่ปุ๋ยรอบเดียวได้เนี่ยครับพี่น้อง อู้ยาวไปฮอด อุ้มไม้เขียวๆบ่ครับให้อ้อยผม ก็รวมๆแล้วแปลงนี้ก็ประมาณสิบเอ็ดไร่ครับ แล้วก็ก็มีอีกฝั่งหนึ่งอยู่ฝั่งคลองฝั่งทางพูนครับพี่น้องเห็นบ่ครับ ทางพูนอยู่ประมาณ เจ็ดแปดไร่ครับ ก็ขึ้นมาเบิ่ง เรื่อยๆครับว่าจุดใดมัน บ่งามเราก็เข้าไป เอาปุ๋ยไปย้อนใส่แหน่ ให้มันได้ทันเขาเวลายามตัดมันจังบ่เสียดาย นะครับบังแน่นะครับพี่น้องบังบังงาไม้มันไปบ่ได้มัน หยันงาไม้พาหักนะครับ เดี๋ยวคลิปมันสิบ่จบเดี๋ยวมันสิเจ็บ นะครับ พี่น้องท่านใดที่มีความคิดเห็น เกี่ยวกับอ้อยที่สิมาเว้าสู่กันฟังก็ คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับเนาะ ผมก็สิพยายามตอบคอมเมนต์ให้เบิดทุกคนล่ะครับ ถ้าผมได้เข้าไปเบิ่งว่ามีข้อความเตือนมาว่ามีคอมเมนต์เข้ามาที่เดี๋ยวผมสิตอบให้ครับ ผู้ใดมีข้อสงสัยอิหยังก็ปรึกษาผมได้ครับ ผมก็ถือว่ามีประสบการณ์อยู่พอสมควรในการทำอ้อยนะครับเนาะ โอเคครับคลิปนี้ก็ ฝากพี่น้อง กดติดตามให้แหน่นะครับเด้อบ่กดแชร์ ก็กดติดตามกดไลค์ให้กันยังดีครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่อง ผมก็สิพยายาม เบิ่งของพี่น้องคือกันละแล้วก็สิคอมเมนต์ไปถามพี่น้องคือกันละว่าของพี่น้อง มันเป็นจั่งใด ก็ปีนี้อ้อยราคาดีครับดูแลให้ได้ครับพี่น้อง ก็คือจังว่าล่ะครับปีนี้ราคาดีครับ จากที่ผมไปประชุมโรงงานมาเนาะหัวหน้า เขตเพิ่นก็ยืนยันมาแล้ว ขอบคุณ หลายๆเด้อครับเด้อ ขอให้ ร่ำรวยกันทุกคนปีนี้ชาวไร่อ้อยเฮาครับ ที่ได้ลืมตาอาปากมีงวด รถไถก็ขอให้ ส่งงวดรถไถ ให้วิทย์ให้มุมกันทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ ขอบคุณครับผม